สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทสิบเก้าข้อยี่สิบสามนะครับผมให้หัวข้อว่าผลของความยำเกรงพระเจ้าผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งบอกว่าความยำเกรงพระเจ้านำไปสู่ชีวิตและบุคคลที่ได้รับแล้วก็หยุดด้วยความพอใจ ไม่มีอันตรายใดมาเยี่ยมกลายเขา ในฉบับของแคทอลิกก็แปลน่าฟังนะครับว่าผู้ยำเกรงพระยาเวห์จะมีชีวิตเขาจะกินอิ่มนอนหลับและไม่มีอันตรายมากล้ำกลาย ฉบับ สองพันสิบเอ็ด ก็น่าฟังครับความยำเกรงพระเยโฮวานำไปสู่ชีวิตคนยำเกรงพระองค์จะอยู่อย่างผาสุกจะไม่มีสิ่งใดมาแผ่วผ่านเขาพระคัมภีร์ในทั้งสามฉบับนี้นะครับทำให้เราเข้าใจถึงเรื่องของความยำเกรงพระเจ้าจริงๆความยำเกรงพระเจ้าเป็นหัวข้อปกติของพระคัมภีร์สุภาษิตนะครับเป็นข้อที่ตอกย้ำเสมอความยำเกรงพระเจ้าหรือความเคารพในพระเจ้านำไปสู่ปัญญาและยังนำไปสู่ชีวิตนะพระคัมภีร์ที่บอกนำไปสู่ความพอใจความปลอดภัยอันแรกนะครับนำไปสู่ชีวิต การเกรงกลัวพระเจ้าครั้งคราวไม่เพียงพอนะครับคำว่าเกรงกลัวพระเจ้าหมายถึงประสบการณ์กับพระเจ้าทั้งชีวิตไม่ใช่ช่วงใดช่วงหนึ่งการยำเกรงพระเจ้าการเกรงกลัวพระเจ้าเป็นการให้พระเจ้าเนี่ยนะครับครอบคลุมในชีวิตของเราเป็นปกครองในชีวิตของเราทุกวันทุกเวลา ขณะที่เราเกรงกลัวพระเจ้าเราเลือกฟังพระองค์และแน่นอนเมื่อเราเลือกฟังพระองค์เรารับพรจากพระองค์การเลือกฟังพระเจ้าก็หมายถึงการยอมแพ้ต่อพระเจ้ายอมจำนนต่อพระเจ้า แน่นอนเมื่อเรายอมจำนนต่อพระเจ้าความชั่วร้ายจะจะไม่มีอำนาจเหนือเรา นะครับอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับบอกว่านำไปสู่ชีวิตเมื่อเราทำตามคำของพระเจ้าพระพรก็จะเกิดขึ้นไม่ใช่เพียงแต่วันนี้แต่ นิรันดรด้วยอันที่สองนำไปสู่ความพอใจในหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งบอกว่า คนยำเกรงพระเจ้าจะหยุดด้วยความพอใจ ฉบับ สองพันสิบเอ็ด ใช้คำว่าอยู่อย่างผาสุกหมายความว่าคนที่ติดตามพระเจ้าเขาทุกวันเนี่ยนะครับเขาจะอิ่มกับความรักของพระเจ้าคล้ายๆกับพระคัมภีร์สดุดีบทที่เก้าสิบข้อสิบสี่ที่บอกว่าขอให้ข้าพระองค์อิ่มด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้า หมายความว่าตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับเมื่ออิ่มในความรักของพระเจ้าในแต่ละวันเขาก็จะอิ่มทั้งวันกับพระเจ้าและจะอิ่มไปตลอดชีวิตของเราเมื่อเราเดินวันต่อวันกับพระเจ้านะครับเพราะว่าคนที่ยำเกรงพระเจ้าแต่ละวันเขาจะนำไปสู่ความพอใจ อันที่สามนะครับนำไปสู่ความปลอดภัยพระคัมภีร์ได้พูดถึงพระพรในตอนนี้ ฉบับของแคทอลิกแปลไว้น่าฟังนะครับบอกว่าเขาจะกินอิ่มนอนหลับ ฉบับ สองพันสิบเอ็ด ใช้คำว่าผาสุกพระพรอย่างหนึ่งก็คือความสุขของคนเราอยู่ที่ไหนครับกินอิ่มนอนหลับไงครับถ้าคนเรากินอิ่มนอนหลับแปลว่าเราไม่กลัวอันตรายใดๆเกิดขึ้นนะครับในพระคัมภีร์ทุกฉบับนะครับจะจบลงด้วยไม่มีอันตรายมาเยี่ยมกลายเขาที่กินอิ่มนอนหลับที่มีความผาสุกที่มีความรู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วเนื่องจากว่าเขารับการปกป้องจากพระเจ้าเขารู้สึกปลอดภัยแน่นอนว่ากุญแจสำคัญที่จะไม่ให้ความ ความอันตรายมาครอบงำคือการยำเกรงพระเจ้า สถานการณ์โควิดอยู่รอบข้างเราแต่ถ้าเรายำเกรงพระเจ้าพระองค์ทรงสัญญาครับพระองค์จะทรงปกป้องเราดูแลเรานะครับแน่นอนว่าการยำเกรงพระเจ้ามีองค์ประกอบที่ทำให้เราเห็นชัดเจนจุดนี้ก็คือว่าเราต้องตระหนักถึง ปลายทาง ปลายทางของ เรื่องต่างๆคือการพิพากษาของพระเจ้าวันต่อแต่ละวันพระเจ้าก็จบลงด้วยการพิพากษาเราทุกวันและปลายทางชีวิตของเราก็จบลงด้วยการ คำคำตัดสินด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเองสำหรับคริสเตียนการยำเกรงพระเจ้านำไปสู่ชีวิตนำไปสู่ความพอใจนำไปสู่ความปลอดภัยถ้าเราเข้าใจ ว่าพระเจ้าเป็นผู้ดูแลทั้งหมดและพระองค์จะตัดสินทั้งหมดขอให้เรายำเกรงพระเจ้าครับยอมแพ้กับพระเจ้ายอมจำนนกับพระเจ้าและชีวิต ความพอใจความปลอดภัยจะเกิดขึ้นกับเราครับพระเจ้าอวยพรครับ